แหมเท่าไรก็แซ่บ พี่น้องสบายใจน้ำไผ่น้ำหน้า สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้ไม่กินข้าวนำกัน ข้าวเศร้าแล้วจ้าถ้ากับว่าเศร้าดอก เศร้าแม่ผู้ดองเข้าไป ในบ้านก็ ปิ้งกับบ่เฮ็ด แห้งแห้งเลย พอดี ข้าวเหนียวเหนียวอย่างน้อยผู้ปนซุปใส่ แซ่บคักเลยบ่ได้เห็นพี่น้องตอนขั้นตอน ผู้ดองเฮ็ดใส่พริกป่นนั่นแหละพริกป่นข้าวคั่วหัวหอม อันนี้ปลาขี้โกะ เดี๋ยวก็ปิ้งเอาเด้ แม่ปูดองบ่มักทอดเด้มักปิ้งเอา แหมเท่าไรก็แซ่บ พี่น้องสบายใจน้ำไผ่น้ำหน้า มันก็ไปซื้อกับข้าว นี่ได้นี่มา ได้บักมี่ ไปปูดองมาซุปใส่ปลาทู ต้มปลาทูพายแนวเข้ากันคักนี่ อันนี้ซื้อให้เจ้าดอกแต่ว่าผักเกษตรนี่ แล้วก็ได้นี่มา ปิ้งไตไก่หรือว่ากึ๋นไก่ ตามมากินน้ำกัน กับ ซุปบักมี่เป็นตาแซ่บอยู่ หัวปีพี่น้องแล้วพอได้มีหัวปีขายก็ได้เงินดี แต่หน่อยตรงนี้ สามเปียงหน่อยๆ 9 บาท ไม่ปวดหลังเราสิปลูกไว้ มันจะเดินมาหัวปีคือเจ้ารู้ว่าแล้ว ปิ้งก็บ่เฮ็ด แห้งแห้งเลย พอดี ข้าวเหนียวเหนียวอย่างน้อยมีผัก ตามฤดูกาล เน้นๆคือผักเกษตรแล้วก็มะเขือ แล้วก็ผักพาย นี่จ้ะ ซุปบักมี่เป็นตาแซ่บอยู่ หัวปีพี่น้องแล้วพอได้มีหัวปีขายก็ได้เงินดี แต่หน่อยมันก็ ปิ้งก็บ่เฮ็ด แห้งแห้งเลย พอดี ข้าวเหนียวเหนียวอย่างน้อยก็ ปิ้งก็บ่เฮ็ด แห้งแห้งเลย พอดี ข้าวเหนียวเหนียวอย่างน้อยได้ซื้อผักเกษตรนี่อยู่สวน บักเขียกับบักเขียอยู่สวน อยู่สวนของเจ้าของเอง ลองเอามีดไปใส่เลย ซุปบักมี่เป็นตาแซ่บอยู่ หัวปีพี่น้องแล้วพอได้มีหัวปีขายก็ได้เงินดี แต่หน่อย ต้องถึงครับ บ่มี ขอบคุณครับ เป็นผักเครื่องเนี่ย พอใส่ทั้งเสียมแห้งครับซุปบะหมี่ครับ ปลาขี้โกะ อร่อยมากเลย ปลาขี้โกะ อันนี้ปลาขี้โกะ เดี๋ยวก็ปิ้งเอาดิ ไม่ปูดอกมามักทอดดิมักปิ้งเอา แล้วก็ได้นี่มา ปิ้งไก่ไก่หรือว่าขึนไก่ ต้องถึงครับ บ่มี ขอบคุณครับ แล้วก็เสียวทั้งก่อน ซุปบะหมี่เป็นแต่แซ่บอยู่ หัวปีพี่น้องแล้วก็ได้มีหัวปีขายก็ได้เงินดี แต่น้อย ไม่กินกับอันนี้ซุปบะหมี่เนี่ยมันเข้ากัน ใส่จานกัน อันนี้ก็ขาดไปเนี่ยมันเข้ากัน แล้วก็เสียวทั้งก่อน ว่าเป็นคนโบราณเลย คนโบราณก็กินอาหารโบราณ เนี่ยเพราะอะไรเนี่ย ปิ้งก็บ่เฮ็ด แห้งแห้งเลย พอดี มันเหนียวๆอย่างไร แล้วก็เสียวทั้งก่อน ขอบคุณครับพักไผ่ เนี่ย ปิ้งก็บ่เฮ็ด แห้งแห้งเลย พอดี มันเหนียวๆอย่างไรเป็นผักเครื่องเนี่ย พอใส่ทั้งเสียมแห้งครับซุปบะหมี่ เป็นผักเครื่องเนี่ย พอใส่ทั้งเสียมแห้งครับซุปบะหมี่ ขอบคุณครับพักไผ่ เนี่ย ซึ่งข้าวหลามกัน ข้าวหลามเสียบๆเลยเนาะ ข้าวหลามก็แซ่บ กินน้ำกันนี่ก็มี อันนี้ข้าวหลาม ว่าเป็นคนโบราณเลย คนโบราณก็กินอาหารโบราณ เนี่ยเพราะอะไรมีผัก ผักตามฤดูกาล เน้นๆคือผักเกษตรแล้วก็มะเขือ แล้วก็ผักพาย นี่จ้ะ ว่าเป็นคนโบราณเลย โบราณก็กินอาหารโบราณ เนี่ยพ่ออะไร ซึ่งข้าวหลามกัน ข้าวหลามเสียบๆไปเนาะ ข้าวหลามก็แซ่บ อันนี้ปลาขี้โกะ เดี๋ยวก็ปิ้งเอาเด้ ไม่ปูดองมามักทอดเด้มักปิ้งเอา ต้องถึงก็ บ่มี ขอบคุณครับ มีผัก ผักตามฤดูกาล เน้นๆคือผักเกษตรแล้วก็มะเขือ แล้วก็ผักพาย นี่จ้ะ ต้องถึงก็ บ่มี ขอบคุณครับ บ่ได้ซื้อผักเกษตรนี่อยู่สวน บักเขือกับบักเขืออยู่สวน เขืออยู่สวนของเจ้าของเอง ปูดองเอามีดไปใส่เลย ซุปป่นซุปใส่ แซ่บคักเลย บ่ได้เห็นพี่น้องมันตอนขั้นตอน ปูดองเฮ็ดใส่พริกป่นนั่นล่ะ พริกป่นข้าวคั่วหัวหอม นะครับ ปลาขี้โกะ อร่อยมากเลย ปลาขี้โกะ น้อง ว่าเป็นคนโบราณเลย คนโบราณก็กินอาหารโบราณ เนี่ยเพราะอะไร ตามมากินนำกัน กับ ซุปป่นซุปใส่ แซ่บคักเลย บ่ได้เห็นพี่น้องมันตอนขั้นตอน ปูดองเฮ็ดใส่พริกป่นนั่นล่ะ พริกป่นข้าวคั่วหัวหอม อาหารอีสานบ้านเฮาล่ะ แม่ปูดองก็มักกินแต่อาหารโบราณนั่นล่ะ ซิมข้าวหลามกัน ข้าวหลามแซ่บๆไปเนาะ ข้าวหลามก็แซ่บ แซ่บคักแซ่บแน่ พอใส่ทั้งแซ่บแห้ง ครับซุปบะหมี่ สามเปียงหน่อยๆ 9 บาท แม่ปูดองลองสิปลูกไว้ มันจะได้มา 6 ปีคือเจ้าบ่ อันนี้ปลาขี้โกะ เดี๋ยวก็ปิ้งเอาเด้ แม่ปูดองบ่มักทอดเด้ มักปิ้งเอา มันก็อาหารอีสานบ้านเฮาล่ะ แม่ปูดองก็มักกินแต่อาหารโบราณนั่นล่ะ นี่ สามเปียงหน่อยๆ 9 บาท แม่ปูดองลองสิปลูกไว้ มันจะได้มา 6 ปีคือเจ้าบ่ แล้วก็เสียวทั้งก่อน ไม่กินกับอันนี้สบมีเนี่ยมันเข้ากัน ใส่จานกัน อันนี้ก็ขาดอะไรเนี่ยมันเข้ากัน สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้ไม่กินข้าวนำกัน ข้าวเช้าแล้วจ้าถ้ากับว่าเศร้าดอก เศร้าแม่ผู้ดองเข้าไป ในบ้านที่พัก พักตามฤดูกาล เน้นๆคือผักเกษตรแล้วก็มะเขือ แล้วก็ผักพาย นี่จ้ะ อันนี้ปลาขี้โกะ เดี๋ยวก็ปิ้งเอาเด้ แม่ปูดองมามักทอดเด้มักปิ้งเอา มันก็ไปซื้อแล้วเขา นี่ ได้นี่มา ได้บักมี่ แม่ปูดองมาซุปใส่ปลาทู ต้มปลาทูกินนำกันนี่ก็มี อันนี้ข้าวหลาม เนี่ย ปิ้งก็บ่เฮ็ด แห้งแห้งเด้ พอดี มันเหนียวๆ